นี้เราอยู่บน จังหวัดตราดนะครับ จะไป survey เกาะช้างกันเนี่ยที่เห็นลิบๆตรงนู้นคือเกาะช้างครับ ตอนนี้เวลา บ่ายสองเราจะ เริ่มเดินทางกันแล้วนะครับ ไป และที่เห็นข้างหลังนั่นก็คือ เกาะช้างนะครับผม นี่ วันนี้มาเจอคลื่นนิดหน่อยแล้วก็น้ำใสแจ๋วเลยครับ ที่เราออกมาจาก ฐานทัพเรือตราดนะครับตอนนี้เรามาถึงตรง บริเวณเกาะช้างแล้วตอนนี้น่าจะอยู่ทางฝั่งตะวันตกนะครับเนี่ย ตอนนี้น้ำใสมาก
ตอนนี้หันหน้าไปทางเซาท์อีสอ่ะ
น้ำโคตรใสเลยครับ เดี๋ยวอีกสักพักเราจะขึ้นเกาะช้างกันนะครับ นี่เป็นครั้งแรกของ เจ็ตสกีที่จะได้ขึ้นบนเกาะช้างเดี๋ยวผมพาชมวิวทิวทัศน์แล้วก็ ความเป็นอยู่ของชุมชนในบนเกาะช้างว่ามันเป็นยังไงบ้างยังไงติดตามชมครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันบนเกาะช้างแล้วนะครับนี่ครับ อุ้ยมึนหัว หลังจากที่เราลงจาก ฐานทัพจังหวัดตราดแล้วนะครับ เราก็ตรงดิ่งมาที่เกาะช้างเลย ระหว่างทางก็แวะถ่ายรูปบ้างอะไรบ้าง ต้องบอกเลยครับอันดับแรกเลยที่พอลงปุ๊บเรา แบบสะดุดเลยก็คือเรื่องน้ำน้ำโคตรใสเลยครับ ใสเป็นแบบเนี่ย ตรงนี้แบบ นี่นี่นี่ผมไปดูตรงนี้ นี่ นี่น้ำใสมาก น้ำคือแบบว่าใสมากๆครับ ใสไหมใสไหมโคตรใส วันนี้เป็นทริปที่เรา มา survey แล้วก็เรามาพูดคุยกับทางผู้ประกอบการนะครับ โดย โดยสยามวอเตอร์คราฟกับ คณะกรรมการกิจกรรมเจ็ตสกี และก็ทางจังหวัดตราดนะครับ เราได้ ได้มาร่วมพูดคุยกันว่า เราจะทำยังไงถ้าอยากจะให้เจ็ตสกีเข้ามาเที่ยวเกาะช้างบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับสวัสดีครับผม ธนยศสินถาวรนะครับเอ่อเป็นกรรมการสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย ก็ได้มีโอกาสร่วมกับ ทีมงานของสยามวอเตอร์คราฟท์ ไป เอ่อส่งเสริม ฟื้นฟูกิจการท่องเที่ยวธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดตราด โดยได้ประสานงานกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ตราด เอ่อ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดตราด เจ้าท่าจังหวัดตราด แล้วก็บังเอิญเราก็ได้ติดต่อทาง ฐานส่งกำลังบำรุงฐานเรือตราด เพื่ออำนวยความสะดวก <coughs> รวมทั้งอุทยาน นะครับ เราประสานงานเพื่อจะให้เจ็ตสกีจากเดิมมันมีข่าวข่าวว่าเจ็ตสกีมาเกาะช้างไม่ได้ เราก็ ทำทำการตกลงคุยกับ ผู้ประกอบการ เราคุยกับ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มาแล้วนะเที่ยวนี้มาคุยผู้ประกอบการก็ให้ความ ยินดีต้อนรับเป็นอย่างดีที่จะ ทำให้พวกเจ็ตสกีไปที่เกาะ ไปเพื่อใช้จ่ายให้กับชาว ชาวเกาะนะเอาเงินเม็ดเงินจากบนฝั่ง ไปใช้จ่ายตรงนั้นเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย นะครับ แล้วก็มีการทำข้อตกลงว่าต่อไปนี้เจ็ตสกีจะ ไปเกาะนี่เราจะต้องทำอย่างไร นะแล้วเดี๋ยวจะเราจะว่าอีกทีว่ามีอะไรบ้างเงื่อนไข อย่างน้อยๆอันดับแรกเรือต้องถูกต้องจดทะเบียนถูกต้องสองผู้ขับขี่ จะต้องมีในใบในท้ายเรือ จากกรมเจ้าท่าถูกต้อง นะครับส่วนอื่นๆเป็นข้อตกลงระหว่าง อุทยานสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวแล้ว นักขี่ทั้งหลายที่จะไปทัวริงไปเที่ยวต้อง ปฏิบัติตามข้อตกลงนะครับมีเงื่อนไขอยู่เพื่อไม่ให้สร้างความเดือดร้อน กับ ชาวเกาะ นะครับคนท่องเที่ยวทั้งหลายไม่ให้ความเดือดร้อน
จะได้จะได้เที่ยวแบบยั่งยืน
ครับ จะได้เที่ยวแบบสบายและเที่ยวกันได้ทั่วถึงนะครับ